Dek mengigak kok gitu.
ถ้าหาเรื่องปลากัดต้องยกให้ซุกรี เขาไวมาก เขาหาปลากัดได้เร็วสายตาเขาก็ดีดี ส่วนผมต้องคอยคัดปลาเอามาเลี้ยง ถ้าตัวไหนสวยๆแข็งแรงก็เก็บไปเพาะ
เราจะขุดทรายและใส่น้ำทำให้มันเหมือนกับถ้วย และเอาปลากัดมาลง
ถ้าได้ตัวผู้ชายมาสองตัว ก็จะเอาใส่ขวดเดียวกัน แล้วก็เอาไปฝังในทราย ที่มืดๆปลามันก็จะเริ่มกัดกัน ปลาตัวที่แพ้มันจะไม่สู้ มันจะว่ายวนหนีรอบๆขวด ส่วนตัวที่ชนะก็จะเอาไปเลี้ยงต่อ แม่ไม่ชอบเขามองว่ามันไร้สาระ เอาแต่ออกไปเล่น เลี้ยงปลาอะไรก็ไม่รู้ ไม่ยอมไปช่วยทำงาน ก็อยากทำให้แม่เขาชอบปลากัดเหมือนพวกเรา ก็ยังขายไม่ได้ แล้วก็ลองลดราคาปลากัดดู ลดจาก 10 บาทเหลือ 5 บาทก่อน
แล้วก็ลดอีกเหลือ2 บาทก็มีลูกค้ามาซื้อจาก1ตัวเป็น5ตัว แล้วก็เป็น10 ตัวเลย
คนก็เริ่มซื้อเยอะขึ้น สุดท้ายขายได้ทั้งหมด 280 บาท กลับบ้านก็เอาเงินไปแบ่งให้แม่ 150 บาท แม่เขาก็ยิ้ม แม่น่าจะเริ่มชอบปลากัดขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ อยากจะจับปลากัดมาเพาะพันธุ์ให้มันเยอะๆ อยากทำให้ปลากัดที่บ้านเรามีคนรู้จักเยอะๆ เพราะปลากัดของเรามันสวยแข็งแรงแถมขายไม่แพงด้วย